ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสม ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยเอาละวันนี้กาก้าพารวยนะครับมาพร้อมกับเหรียญคำตอบเนาะพี่น้อง เหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของปีพศ ไปปลายของ เหรียญรุ่นเก่านะครับและก็มีลักษณะแบบนี้ที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะว่ามีราคาหรือเปล่านะครับเอาละวันนี้ กาก้าพารวยก็จะนำเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาว่า ระหว่างสองลักษณะแบบนี้ สองลักษณะแบบนี้แบบไหนที่มีราคาแบบไหนที่ทางช่องของเรามีความต้องการหรือว่าอาจจะมีหลายๆท่านนักสะสมที่มีความต้องการในลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญปีพศนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะพี่น้องกดกระดิ่งสั่นเพื่อเปิดรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรา ช่องทางการติดต่อต่างๆของทางช่องของเรามีให้อยู่ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ต้องการ แลกเปลี่ยนเหรียญกระสาบนะครับแลกเปลี่ยนเหรียญกระสาบเพื่อ อ่าให้กับทางช่องของเรา ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับว่าช่องของเรานั้นมีความต้องการในเหรียญแบบใดปีพศไหนบ้างนะครับแต่พี่น้องนะครับ แต่ ช่องของเรานั้นไม่ได้ไม่ใช่ ช่องไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับแต่ที่เรารับเพราะต้องการบางรุ่นบางปีพศเท่านั้นที่เอามาเก็บสะสม เพื่อทำข้อมูลและก็เพื่ออนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องอย่างไรก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามและก็หลายๆท่านให้กำลังแรงใจทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณสิ่งใดคำพูดใดที่ไม่ถูกอกถูกใจพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เหรียญกระสาบ หมุนเวียนที่ผลิตขึ้นมาในรัชกาลที่เก้าทุกรุ่นทุกปีพศถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมและก็หลายๆปีพศด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคาการประเมินราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นพี่น้องการเก็บสะสมก็ต้องเก็บในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับส่วนเหรียญวันนี้ ที่เราจะเอามาตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ มีอยู่สองลักษณะด้วยกันแบบลักษณะแบบแรกนะครับ ลักษณะแบบแรกก็คือ ตรง พระบรมรูปนะครับและหลายท่านก็ยังแยกแยะไม่ออกนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นลักษณะพิเศษที่เกิดจากกระบวนการผลิตหรือไม่หรือไม่นะครับหรือว่าเกิดจากอะไรนะพี่น้อง การใช้งานโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าเหรียญกระสาบนี้เราใช้งานกับ แทบทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ หยอดเหรียญต่างๆนะครับ อ่าหรือว่า อาจจะเกิดปัญหาใน ลักษณะใดอันนี้ก็ มีเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้อง ลักษณะที่ท่านเห็นอยู่นี้เกิดจาก กระบวนการใช้งานนะพี่น้องเกิดจากการใช้งานนั่นเองเนาะ เกิดจากการสึกหรอการกัดกร่อนหรือว่าการ เสียดสีระหว่างเครื่องหรืออาจจะเป็นสิ่งของต่างๆนะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอ่าลักษณะแบบนี้เกิดจากการ ใช้งานนะครับไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนะครับที่พระบรมที่พระบรมรูปนะครับ อ่าลักษณะการสึกหรอการเสียดสี ต่างๆนั่นเอง นะครับตัวนี้ ขอบอกได้เลยว่าไม่มีราคานะครับพี่น้องไม่มีราคาแต่อย่างใดราคาเป็นราคาเพียงแค่หน้าเหรียญแต่ถ้าเกิดว่ามันสึกหรอเยอะมากกว่านี้อาจจะเป็นเหรียญที่ชำรุดก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นะครับขนาดนี้ก็ยังพอใช้งานได้ปกตินะครับซื้อขายแลกเปลี่ยน ซื้อขายชีวิตประจำวันนะครับการใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังใช้ได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับแต่อีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เรา มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับเป็นลักษณะที่เรามีความต้องการเช่นเดียวกันแต่นะครับพี่น้องแต่ว่าเรามีสเปคที่ ตั้งเอาไว้ให้พี่ๆน้องๆเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับระหว่างตัวเนื้อของนิกเกิลมาถึงสันขอบของทองเหลืองนะครับแบบนี้เราเรียกว่าปั๊มเคลื่อนหรือว่าหลายๆคนบอกว่าปั๊มเบี้ยวหลายๆคนบอกว่าเหรียญไส้แตกหลายๆคนบอกว่าเหรียญ error coin จะเป็นอย่างไรก็ดีนะครับก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แบบเดียวกันนะครับ มาตรฐานที่ทางช่องของเรานั้นได้ตั้งเอาไว้ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับเราวัดจาก ขอบของนิกเกิลนะครับขอบตรงนี้นะครับเนื้อทองเหลืองสุดมาถึงสันขอบทองเหลืองนะครับพี่น้องวัดจากขอบทองเหลืองสุด นะครับตรง เนื้อระหว่างเนื้อนิกเกิลกับขอบทองเหลืองนะครับมาถึงสันขอบทองเหลืองตรงนี้นะครับ ให้มากกว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเหรียญเหรียญนั้นไม่ว่าจะเป็นปีพศใดเรารับในราคาที่สูงนะครับเรารับในราคาที่สูงขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับไม่ได้สึกหรอแบบนี้นะครับพี่น้องไม่ได้สึกหรอแบบนี้ ขอให้เป็นเหรียญ error coin หรือไส้แตกหรือว่าปั๊มเคลื่อนอะไรต่างๆที่พี่น้องนั้นเรียกขานกันนะครับศัพท์แต่ละอย่างนั้นแต่ละคนใช้ศัพท์ภาษา เฉพาะเหรียญนะครับ <laughs> เป็นศัพท์ เฉพาะบุคคลเนาะแล้วแต่จะเรียกว่าอย่างไรเนาะพี่น้องเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของปีพศใดนะครับนั่นก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญนี้อยู่ในค่ามาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้มากกว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรราคาตั้งแต่แปดร้อยบาทขึ้นไปนะครับราคาตั้งแต่แปดร้อยบาทขึ้นไป สำหรับเหรียญปั๊มเคลื่อนหรือว่าเหรียญไส้แตกหรือเหรียญ error coin ที่เราเรียกขานกันนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญปกตินะครับเหรียญปีพศนี้ยังไม่มีราคาการซื้อขายนะพี่น้องยังไม่มีราคาการซื้อขายเข้าใจตรงกันนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมยอดการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่ ห้าสิบ บาทต่อเหรียญนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญของปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินล่ะปีพศนี้นะครับเหรียญเนื้อเกินเราตั้งเอาไว้ให้สูงสุดที่แปดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปีห้าหนึ่งรุ่นใหม่ตัวนั้นราคาก็จะสูงขึ้นสำหรับเหรียญเนื้อเกินนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญไส้แตกมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยบาทขึ้นไปนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับที่เรานำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับในคลิปคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องได้บ้างนะครับสำหรับคำถามหลายๆคำถามเนาะส่วนที่ถามมาอีกตัวหนึ่งก็คือขอบนะครับขอบทองเหลือง ขอบทองเหลืองมันเป็นเนื้อเงินนะครับตัวนี้มีราคาหรือไม่นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับพี่น้องเป็นเนื้อเงินแบบนี้ รอบนะพี่น้องโดยรอบนั่นเองตัวนี้ก็ยังมีราคาเพียงแค่ ราคาหน้าเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางเหรียญที่มันเป็นเนื้อเงินตัวนี้มันมันจะเป็นลักษณะการปั๊มเบี้ยวนะครับอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองให้พี่น้องสังเกตดูนะครับอ่าตัวนี้นะพี่น้องนี่ก็คือเหรียญปั๊มเคลื่อนของปีพศนี้เหรียญวงขอบเป็นสีเงินยังไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดว่าวงขอบเป็นสีเงินแต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นการปั๊มเคลื่อน ตัวนั้น ราคาอย่างที่เราบอกไปนะครับส่วนอีกคำถามคำถามหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับวงขอบซ้อน นะพี่น้องวงขอบซ้อนตัวนี้ก็เป็นผลกระทบจากการปั๊มเคลื่อนเช่นเดียวกันนะครับวงขอบซ้อนยังไม่มีราคานะครับวงขอบซ้อนยังไม่มีราคาไม่ว่าจะเป็นเหรียญของชนิดราคาใดนะครับ ถ้าเป็นเพียงแค่ขอบซ้อนขอบสองขอบสามขอบก็ตัวนั้นก็ยังไม่มีราคาแต่เรามีเหรียญตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องๆดูนะครับว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้ มันมีราคาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ เอาตัวอย่างมาให้พี่น้องดูนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขอบ ออกมาแบบนี้ เห็นลักษณะแบบนี้ไหมนะครับนี่คือลักษณะที่การปั๊มเคลื่อนของเหรียญนะครับที่มากกว่าเหรียญเหรียญนี้นั่นเอง เนาะอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันซ้อนแบบนี้แต่เนื้อทองเหลืองมันล่นออกมาเยอะแบบนี้ก็อาจจะมีราคาที่สูงเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับลักษณะว่ามันมีสองด้านหรือว่ามีด้านเดียวนะพี่น้องอ่านี่ก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็ขอฝากทุกๆท่านไว้ณที่นี้สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ